สวัสดีค่ะพบกับ KNCrazy นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Saints Row the Third สามนะคะ อยู่กับใครคะ
Yo what's up guy welcome to Saints Row เอ่อ Saints Row ที The Third ตูม
โอ้โห
พบกับผมนะครับมิวคุงนะครับในเอ่อ Saints Row สามนะครับ หลายคนไม่รู้จักหรอกนะ แล้วผมกากนะ
อย่าไม่แน่นะ เขาอาจจะชอบก็ได้นะ
จะอะ
ไอ้ยา มา เราทำอะไรกันดีคะคุณมิว
ทำอะไรดีครับ นั่งเครื่องบินแป๊บนะ ได้มาลำหนึ่งพอดีแล้วนะ
ทำ quest จัดไปเราสักขี่วิ่งอยู่
อืม <laughs> อ่า เราจะพาคุณ KNCrazy ไปตายกันนะครับไป
ไม่เอา ขี่ดีๆนะ
ภารกิจ อืมโผล่มาอีกแล้วภารกิจหนึ่ง
โอเค
ไป
ไปเบย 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 ขับดีๆอย่าชนนะ
เครื่องบินมันอื่นๆไงก็ไม่รู้
เออว่ะ
After the last one, don't think so, Z.
เครื่องนี้มัน ไม่แรงอ่ะ นี่เขาเรียกเฮลิคอปเตอร์
นะ เขาเรียกว่าแฮร์รี่พอต เตอร์เนี่
I was wondering if you had any
ยอันเนี้ย
ทุย
ideas on the Morning Star.
แฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ย งั้นนายก็เป็นแฮร์รี่ เราก็เป็นเฮอร์ไมโอเน่ แฮร์รี่นายกล้ามโตขึ้น
เปล่า
เยอะนะ
All right, where are we headed?
แล้วแว่นนายหายไปไหนเนี่ย
นั่น ผิดคนแล้ว ข้า คือ
Might be a good plan.
วอลเดอมอร์
อ้าวกำ
<laughs>
วอร์ดมอร์เจ้าดำลงเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
เจ้าตัวใหญ่ขึ้นด้วย
ยิ่งบินสูงยิ่งช้านะ
กระโดดร่มไหม
เตรียมตัว
ก็ใกล้ถึงแล้วล่ะเนี่ย
บายบายเจ๊นะ ปล่อยเจ๊ตายไป
อะไร มา เฮ้ย
<laughs>
โดดไม่ลงไม่รอ
เจ๊บายบาย
ไม่ทงไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
บายบายไม่ต้องถามแล้วนะสภาพนี้คง ไม่ไม่ตายหรอกนี่
รู้ว่าไม่ตายแต่จะลงถึงไหมล่ะ
แค่เช็ค
อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ไม่ต้องกางร่มคุณก็มีสิทธิ์
ไม่เอาค่ะ ไม่อยากเสี่ยงเดี๋ยวหัวทิ่ม
กางไปเลยนะ
หัวปักหัวตำอีก
เฮ้ยระวังตูม
ยังลงดีเว้ย ยังลงอยู่บนตึกที่ไหนไม่รู้สักที่หนึ่ง นะ แล้วกูจะลงไปยังไงวะ
ข้ามมากัน วิ่งมาเลยวิ่งแล้วกระโดด
วิ่งแล้วกระโดดยังไงอะ
โอเคก็กดชิปแล้วก็
วิ่ง
วิ่งมา
แล้วกระโดด
อืมแล้วก็กดไป
spacebar
อ่า ไม่อยากเล่นแป้นนะตอนนี้เล่นจอยนะเล่นแป้นแล้วมันจะเออ
มันไม่ถึง
<laughs> อ้าว ตายได้ไงเนี่ยเออ
มาช่วยด้วยหัวทิ่ม
ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยคอคอหลุด
เฮ้ย
เฮ้ย
บั๊ก
เฮ้ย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 ช่วยไม่ได้เอ้า
เฮ้ยบั๊ก
ปัก
มันบั๊กมันบั๊กนะคะ
อ้าว
มาแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยนายแหละ
เปล่าเขาเปล่า
ได้แหละเฮ้ยมอไซค์ มอไซค์นุ่งสั้น ขึ้นดิวะทำไมไม่ขึ้นเหรอลูก
อืม
กด E แล้วมันไม่ขึ้น
สงสัยนะ
มันได้ได้คนเดียวอ่ะหาคันอื่นไป
อ่ะ ก็เดี๋ยว
เอามอไซค์นะจะขี่มอไซค์งั้นคนละคันเลยละกัน
อ่าคนละคันได้ เดี๋ยวโทรหาลูกน้องก่อน
ทำไมมึงไม่ขึ้นให้กูเออ
มาลูกน้องเอารถมาส่งแล้ว
Prostitution.
เอา
Most people see the danger from this
เดลิเวอรี่ส่งถึง บ้าน
เดลิเวอ
<laughs> ลา
oldest of
รี่ส่งถึง
ก่อน
บ้าน
professions as being a venereal one.
โอ๊ย
แน่ใจแล้ว
In downtown Steelport, the danger was
แน่ใจ
ดูยางแตกเลยครับอะไรเนี่ย
far more disturbing. Penthouse Party turned into a bloodbath as seemingly regular hookers pulled more than lube from their bags.
ขับอะไรของเธอ ยางแตก เลยเอ้ยเบียดเบียด เบียดเบียด นี่นี่เอาโอ้ยโอ้โห
Report that the women entered the premises with the intent to kill all the
มอไซค์หนักเว้ย อืม
แน่ใจเธอเรา
partygoers,
เป็นแชมป์ขี่มอไซค์มาเราเป็นแชมป์
only to be gunned down themselves.
ชิ่ง
แชมป์เหรอ
Many more
มอไซค์
แชมป์เหรอ
customers will be left alone on the streets of the city
แชมป์ แชมป์
tonight.
โอ้โหจะแข่งตาถึงแล้วนะ
ถึงแล้ว เราเป็นแชมป์มาอย่ามาแข่งเราเลย
อืม
And while no group has taken credit for the attack in Stillwater,
อะไรอะ
อะไรก็ไม่รู้สคริปต์เหอะ
we have ignored its root cause.
โย่หวัดดี นายทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อดูข่าวเหรอ
Our uncontrolled media and the goods sold to our children have
ดูข่าวอะ
เออไม่ดูดูไม่เป็น
fetishized
พอดีดูข่าวไม่เป็น
ใช่พอดีดูข่าวไม่เป็นน่ะ
แล้วก็ไพกินนี้ถ้าจำได้นะ ถ้าจำได้แต่ตอนนี้จำไม่ได้
ทำอะไร ตอนนี้จำไม่ได้ ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรมันเสียงอะไรแล้วทำไมภาพยังไม่มา
เสียงปืน
อะไร
อ้าวโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาเอาเอาทำไมโป๊อะ
ทำไมผมมาโป๊เนี่ย
อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยมามาโป๊ได้ไงเนี่ยเฮ้ยมาโป๊ทำไม
อะไรอะงงอะ
มาโป๊ทำไม
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดต่อย
งงอะมาโป๊ได้ไงอะ เราต้องไปทำอะไรอะ
มันเมาไหมเหมือนภาคสี่
อ๋อ
จำได้
นี่คือเมาอยู่ใช่ไหม
ภาคสี่โดนมนุษย์ต่างดาวต่างดาวไม่ใช่ต่างดาวอืมต่อยต่อยสิครับ
อยู่ไหนอะ
ต่อย จะกระโดดทำไมเนี่ยเออต่อยต่อยต่อย กดวายสิครับเออ
อะไรนะคะ
เนี่ยกดคอม ตอนนี้กำลังโลกหมุนอยู่โลกสั่นเอืออ้วก
ยิงระยะใกล้มากเลยยิงปืนไม่เป็น
ไปแล้ว เป็นบัวขาวใช้มาชตี
เป็นบัวขาว <laughs> ขนาดนั้นไปทีเดียว
กระโดด ต่อย นี่ ดี ดีที
เดียว
ครับยืมเดอะล็อกมาเออ
อืม
นะตอนนี้เดอะล็อกไปเล่นเดอะฟาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่เขาเล่นเกมอะไรกันอยู่เนี่ยอ๋อไม่เขาดูข่าวอยู่
กระโดด อ๋อดูข่าว
โอ้โอ้มึน
อะไรเนี่ย
กำ ไม่คิดว่าจะเจอช็อตเด็ดด้วย
อ๋อมีแบบนี้ก็ไม่บอกนะเนี่ยโอ้โห
นี่อะไร
More of this stuff, right?
อุ้ยเธอของเธอเล็กจัง
ของเธอก็แคบไปนะ
ของเธอเล็กจังยิงตูดไหม
This is what it's like to be.
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้แอบครับอ่ะไอ้ยะยะ
ยิงตูดไหนยิงตูดไหนยิง
เรียนเรียนมาดีเรียนมาดี
โอ้โหยิงไม่ทันจริงๆด้วย
Oh,
เรียนมาดีไงวิธีหลบหลีกการยิงยิงดากนะ
ยิงนะ ยิงตูดไหม
ไม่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 
ก็ยิงตูดไหน
เอ้ยฮะ
Gotta try this.
เอ้ยเอ้ยจะจะเอ้ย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 กระโดดหลบไอ้ยะเชชาเฮ้ย
บอก
แล้วมันให้ไปไหนวะ ให้ลงไปข้างล่างแล้วประตูไม่เปิดเนี่ยนะโอ้อนาถแท้
ไม่รู้สิเราเล่นไม่เป็น
ไอ้พวกนี้ก็อะไรอะไรเล่าดีดีทีแม่งเลยอืม จะไปก่อนหน้าทำไมอยากออกหน้าเลยอืมอ่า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 กระโดด ต่อย อืม
เรา เราลืมซื้อดิวโดโอ๊ย
ได้ข่าวว่า ระเบิดเอาไป อ่าได้ข่าวอะไรเพื่อนเจอกับ
อร่อยเลย
อาร์ พี จี เลยจ้ะอืม ไอ้ยะใช่ใช่
อร่อยเลย
กินระเบิดเข้าไปอย่างนั้นยังจะหาว่าอร่อย
อืมเราว่าคราวหน้าเราต้องไปทำศัลยกรรมเพิ่ม
นะ
เพิ่มดุมดุม
ตรงนี้คุยของเธอมันเล็กมากเลยอะรู้ตัวไหมเนี่ย
ของเธอก็เล็กเหมือนกันนะดูดิไม่เห็นอะไรเลยอะช้างน้อยชัด
เฮ้ยของเราใหญ่นะ ดูดิ
ๆช้างน้อยชัดๆเรามาเล่นอะไรกันเนี่ยเขาก็ยิงกันตายมาดิ
ของเรา เฮ้ย ทั้งใหญ่
เล็ก
เออมันเล่นอะไรกันเนี่ยเออ
เล็กเอ้ยเล็ก
เข้าใจแฟนจะคุยกันเนี่ยอย่าขวางดิไอ้พวกนี้ปะโถ
เล็กเอ้ยเล็ก
อืม ใครยิงอีกวะ
กูยิงมั่วยิงถูกไหมวะเนี่ย เขาดูฉันแคสเขาจะบอกว่าพี่ขวัญยิงอะไรวะ ไม่ได้โดนคนเลย
อ๋อต้องเข้าใจว่าพี่แกเขาเล่นครั้งแรกนะ
ไม่เคยเล่นค่ะไม่เคยเล่นค่ะทำใจนะคะ
ใจเย็นครับ ก็ช่วงแรกๆอยู่นะยังไม่ professional อะไรไอ้เฮียนู่นทำเฮียอะไร
ใช่ยังไม่ professional มุมกงมุมกล้องก็น่าจะรู้แล้วหมุนแทบไม่ทัน
เออเออ
ฉันไม่ได้ซื้อ อาร์ พี จี หรอ ฉันไม่มี ฉันมีแต่เนี่ยเอาปะ
ใช่
จะไฟได้ข่าวช่วงนี้ฮอต
อ่ะ อือหือกระลิงเลย
จะไฟ
จะไป
จะ
ปะล่ะ
จะไฟ
ไอ้ยไม่ใช่กระลิงด้วยแม่งคล้ายนี่มันเลื่อย
จะไฟปะล่ะไหนอยู่ไหนคนหายไปไหนหมด
เลื่อยเหรอ เลื่อยเจอดาบเอ้ยเจอดาบผมปะล่ะ
จะดัก เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะโห ศพยังไม่สวยพอ
เฮ้ยไปทับเขาทำไม เฮ้ยสงสารเขาบ้างดิกูแล้วไม่แก้ผ้าอะไรเนี่ยไม่อาย
ทำไมเธอโหดอย่างนี้
ไม่อายเจ้าที่เลยปะโถ
เราเราไม่อายบ้างหรือไงฮะ
ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่อยู่แล้ว
โดนแน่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 โดนโดนแน่โดนโดนแน่โดน
ทำไงดีมันไม่ให้ลงชั้นใต้ดิน
โอ๊ย ล้มอ่ะ มันเปิดได้เปล่า
อ๋ออ๋ออ๋อถึงประตู
กด E อย่างเงี้ยเปิดได้ป่ะ
มันเหมือนให้ฆ่าตัวอะไรสักอย่างแน่ก็ภารกิจมัน <laughs> บั๊กว่าวอ่ะ
แล้วไอ้เนี่ยไอ้ เจ็ด เอ็ม นี่คืออะไรอะสีฟ้าเนี่ย
มันคือเป้าหมายที่จะทำภารกิจไง
ก็เรามาทำอะไรอะสรุป
แล้วทำไมมันเข้าไม่ได้ยังงงอยู่เลย
ไม่เอาเรื่อยแล้วเปลี่ยน ไม่รู้เราไม่เคยทำก็อย่า
เจ๊ทำอะไร เจ๊เจ๊ดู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 ตรงจอ
อุ้ย
ดูจอดูจอดูจอหนังอะไรอ่ะ
หนัง เฮ้ยหนังอะไรวะ เฮ้ย
คนอย่างเจ๊ชอบชอบอ่ะดูดิ
เฮ้ย
มีรูดเข้ารูดออกด้วยอ่ะ
เฮ้ยเข้าทางเลยอะ เข้าทางเลยอะ ดูแป๊บดูใกล้ๆนี่เป็นการดูที่ถูกวิธี
อืมอนาถอนาถไม่ต้องดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ต้องดูใกล้ๆต้องดูใกล้ๆต้องดูใกล้ๆก็เขาจะด
ไม่ให้ดู ดูทำไม ตากุ้ง
ู
หรือว่ามันให้ลงชั้นหนึ่งแล้ว
เขาเบื่อของตัวเองแล้วเขาจะดูของคนอื่น
ลงมาข้างล่าง ใช่ด้วยมันให้ลงชั้นหนึ่ง
เราลงไปได้ปะ
หรือเปล่า ไม่น่าใช่อ่ะลงชั้นนั้นถูกอ่ะ
ชั้นที่เราลงไปแล้วมันไม่มีอะไรนะนะ
เออ นั่นเดี๋ยวยังงงอยู่เลย หรือว่ามันให้ฆ่าโจรให้หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
มามาเลยบาเลย
เฮ้ยฉันอยากเข้าไปในกรงเนี่ย ดู
ไอ้ที่บอก